ค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกัน ต้องขอโทษทีที่ห่างหายกันไปหลายวันเลยเนอะ เราไปทำบุญทอดกฐินมา เราเอาบุญมาฝากทุกๆคนด้วยนะคะ โมทนาสาธุบุญนี้ไปด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงให้กับคนที่เกิดราศีมังกร ลัคนามังกร ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกายนนี้ ในเรื่องการงานการเงินและในเรื่องของความรักนะคะ มาดูกันว่าคนเกิดราศีมังกรลัคนามังกรตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง เราจะเลือกไพ่ให้สิบใบแล้วเราจะมาอ่านไพ่กันนะคะ ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ อธิษฐานไปพร้อมกันแล้วเลือกไพ่สิบใบนะ มา สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบใบนะคะ มาราศีมังกรลัคนามังกรในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกายนเป็นยังไงกันบ้าง ไพ่ใบที่หนึ่ง ว้าว คุณได้ไพ่ The Hierophant นะคะ The Hierophant เป็นไพ่พระสังฆราชหรือไพ่พระเนาะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองตัวคุณอยู่นะ อืม คือคุณเป็นคนที่ อันนี้เป็นไพ่ใบแรกคือไพ่ประจำตัวตนของคุณเนาะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี เป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ใจดี เป็นคนที่มีเมตตาสูง อืม หรืออีกในหนึ่งคือไม่ว่าตอนนี้คุณจะทำอะไรอยู่ ให้ระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านกำลังมองคุณอยู่ ท่านกำลังปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่นะคะเนี่ย มาดู อืม Five of Wands <coughs> Five of Wands จะเป็นในลักษณะของ เอ่อ การมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้ง คนผู้คนงาน อืม มันจะมีสิ่งที่เข้ามาทำให้เรากระทบกระเทือนทั้งในเรื่องของจิตใจ ในเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไร มีปากเสียงกับผู้อื่นน่ะ ให้ระวังเรื่องการใช้อารมณ์ อย่าอารมณ์ร้อน จริงๆแล้วตัวตนของคุณเป็นคนที่มี เป็นคนที่มีใจที่สงบ ร่มเย็น เยือกเย็นอยู่แล้วเนาะ แต่มันอาจจะเป็นแค่ช่วงหนึ่งช่วงนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยเห็นไหมบอกว่าอย่า อย่าวู่วาม Nine of Wands เขาเป็นลักษณะของคนที่วู่วาม ใช้อารมณ์ เนี่ยถือดาบมาด้วย พุ่งบุก เป็นคนที่บุกตะลุย พุ่งไปข้างหน้า ช่วงนี้ให้ระวังเรื่อง เอ่อ การเดินทาง การใช้อารมณ์ การพูดอะไรไม่คิดอะไรแบบนี้ให้ระวังนะคะ มันจะนำพาให้ ให้ ให้เรามีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นได้ด้วย ด้วยมาจากอารมณ์ที่วู่วามของเราในช่วงนี้เนาะ Eight of Cups Eight of Cups มันจะเป็นในลักษณะของการที่เรา หันหลังให้กับสิ่งเดิมๆ เรื่องเดิมๆ แล้วก้าวออกไปสู่สิ่งใหม่ มันเป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเดินทางเนาะ คุณมีเกณฑ์ที่จะกำลังจะเดินทางไป เดินทางไปต่างจังหวัด เดินทาง ไป ในสิ่งที่เรา เอ่อ ไม่รู้ว่าทางข้างหน้ามันอาจจะทุรกันดารหรือมีอุปสรรคมีขวากหนาม แต่เรากำลังจะหันหลังออกจากสิ่งเดิมๆ แล้วก็เพื่อก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆนะคะ อืม ช่วงนี้ให้ระวัง ระวังคนคิดร้าย คิดไม่ดี คิดไม่ซื่อ ไม่ว่าจะเป็น กับเรา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ว่าจะเป็น เราเองที่ ที่เนี่ยมัน Seven of Wands Seven of Swords มันจะเป็นเหมือนลักษณะคนที่ไปขโมย ไปหยิบของ คนอื่นมา เหมือนเรากำลังหวาดระแวง หวาดกลัว ในสิ่งที่ สิ่งที่กระทำลงไปแล้วอะ เนี่ยไม่ว่าจะเป็น มันคือไพ่มันจะมองกลับกันได้เนอะ ไม่ว่าเราจะไปกระทำในสิ่งนั้น หรือมีคนนั้นกระทำกับเราเนี่ย ให้ระวังเรื่องขโมยขโจร หรือถ้าเป็นในเรื่องของงานก็อาจจะเป็นในเรื่องของการกำลังอยู่ในช่วงประมูลงาน มีคู่แข่งขันทางธุรกิจอะไรแบบนี้นะคะ มีคนคิดไม่ซื่อ คิดร้าย คิดไม่ดีเนาะ Four of Pentacles Four of Pentacles เขาเป็นลักษณะของคนที่ ค่อนข้าง ขี้เหนียว ตะหนืตะหนี่ถี่เหนียวในเรื่องของการใช้เงิน หรือไม่ก็ ในอนาคตเนี่ยคุณจะ เอ่อ วางแผนเรื่องการใช้เงินมากขึ้น <coughs> มันจะเป็นในเรื่องของเงินซะส่วนใหญ่ในเรื่องของการเก็บเงินออมเงิน คือไม่อยากใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย คืออยากเก็บ เก็บ เก็บกอดเงินเอาไว้กับตัวให้ได้มากที่สุด อืม ระวังในเรื่องของสุขภาพเนาะ Ten of Swords มันจะเป็นในเรื่องของสุขภาพร่างกาย ความเจ็บป่วย การที่ต้องผ่าตัด หรืออีกในหนึ่งก็หมายถึงการที่ ที่ มีปัญหารุมเร้ามรสุมชีวิต เอ่อ ให้ระวังเรื่อง เจ็บป่วย หลัง เอ่อ เขาเรียกว่า จริงๆไพ่ใบนี้มันหมายถึงลักษณะของการ เอ่อ เจ็บป่วยแล้วรักษา พอรักษาแล้วหายมันเหมือนแบบเราได้พลิกฟื้นชีวิต เกิดชีวิตใหม่ แต่ว่าเราต้องรักษาอาการเจ็บป่วยนี้ก่อนนะ มันจะเป็นในเรื่องของให้ระวังเรื่องร่างกาย อืม อ่า Three of Swords Three of Swords ก็เป็นในลักษณะของให้ระวังเรื่อง คนที่จะเข้า อืม เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเป็นในเรื่องของความรัก คนที่จะเข้ามาเป็นมือที่สาม บุคคลที่สาม หรือถ้าเป็นในเรื่องของการเงิน ให้ระวังเรื่องการถูกหลอก ถูกโกง ถูกทำให้เจ็บช้ำน้ำใจ เสียใจ โกงเงิน ระวังนะเนี่ย อืม High Priestess High Priestess โอ้ Emperor The High Priestess <coughs> เหมือนช่วงนี้ เอ่อ คุณอาจจะมีลางสังหรณ์ The High Priestess เขาเป็นลักษณะของคนที่มีจิตใต้สำนึก อืม มี เขาเรียกว่าอะไร มี เราขอขยับไพ่หน่อยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราไปอัดไปทำ ตัดต่อคลิปแล้วตรงนี้มันจะมีโลโก้มาบัง เราขอขยับหน่อยนะคะ The High Priestess เขาเป็นลักษณะของคนที่ทำงานเกี่ยวกับ อ่า การใช้ความรู้สึกอารมณ์ ความละเอียดอ่อนได้ดี อย่างเช่นหมอแพทย์พยาบาลนักจิตวิทยาเนี่ยเขาจะทำงานเป็นคนที่มีความละเอียดอ่อนหรือไม่ช่วงนี้คุณอาจจะเป็น มีลักษณะของการที่ มีลางสังหรณ์ อะไรสักอย่างหนึ่ง ไพ่สรุปของคุณได้ The Emperor เนอะ The Emperor เป็นไพ่แบบ อ่า ลักษณะของไพ่ราศีเมษเนาะ คือคนที่ นิ่ง วางแผนเก่ง ทำงานเก่ง ถ้าคนทำงานนะ มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เนี่ยจากการทำงาน การเงินคุณจะมั่นคงขึ้น มีลักษณะของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเดินทาง ในเรื่องของงานคุณจะมั่นคงขึ้น งานดีงาน อุปสรรคขวากหนามในเรื่องของงานเนี่ยมันจะหมดไป เงินมั่นคง เพราะเป็น The Emperor เนอะ Emperor หมายถึง อืม ผู้บริหารระดับสูง หมายถึงกษัตริย์อะ Emperor ตามความหมายคือหมายถึงระดับ เอ่อ เป็น มันจะมี Emperor กับ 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 อ่า Emperor เขาเป็นลักษณะของคนที่ มุ่งมั่นตั้งใจทำงาน เป็นคนที่นิ่ง เป็นคนที่ มีความเป็นผู้นำสูง ในลักษณะตัว ไพ่โดยสรุปของคุณน่ะ เอ่อ หรืออีกในหนึ่งเนี่ย Emperor เขาหมายถึงคนที่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองอยู่เหมือนตัวเหมือนเหมือน The Hierophant เลยนะคะ Emperor หมายถึงท่านท้าวเวสสุวรรณก็ได้เนาะ เนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนำทางคุณอยู่เนาะ ในเรื่องของ ตรงนี้มันเป็นในเรื่องของอุปสรรคและปัญหาด้วยนะคะ ให้ระวังเรื่องเจ็บป่วย สุขภาพ หัวใจ หลัง บ่าหลังไปจนถึงกระดูก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร สะโพก ให้ระวัง ระวังการ ผ่าตัด นะ ระวังโรคหัวใจด้วยเนาะ ระวังช่วงนี้จะเดินทางให้ระวังคนคิดไม่ดี คิดร้าย คิดไม่ซื่อ ระวังขโมยขโจร เนาะ แต่โดยรวมแล้ว คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองอยู่ ให้เชื่อเซนส์ของตัวเองเนาะ เวลาจะทำอะไรให้เชื่อเซนส์ของตัวเอง เพราะคุณเป็นคนที่มีเซนส์ มีญาณสัมผัส มีญาณหยั่งรู้ เขาจะบอกคุณว่าควรจะทำหรือไม่ทำอะไรเนาะ โอเคนะคะ ราศีมังกร ลัคนามังกร ขอให้รับไปแต่พลังงานดีๆเนาะ อันไหนที่ไม่ดีแล้วคิดว่าไม่อยากรับไปก็ไม่ต้องรับไปเนาะ แต่ถ้าใครที่พอจะรับได้ อันไหนที่ไม่ดี เก็บเอาไว้พิจารณาระวังดูแลรักษาตัวเองเนาะ โอเคนะคะ Magic Tarot by Kitty นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาติดตาม สวัสดีค่ะ